ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกอาร์เมเนียพบกับโครเอเชียในค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตรงด้วยกันนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของอาร์เมเนียในเกมนี้นะครับจากเกมที่เสมอกับตุรกีไม่มีผู้เล่นคนใดของอาร์เมเนียที่ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมดังนั้นเกมนี้โอเล็กซานเดอร์เปตาคอฟกุนซือของทีมพร้อมจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับซึ่งนำมาโดยหัวหอกอย่างแกนเลออนลานอสที่ซัดไปแล้วสองประตูในรายการนี้ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยมีลูคัสซาเรยันและวาฮานบิชักชยานคอยทำเกมริมเส้นทั้งสองข้างนะครับส่วนกองกลางคาดว่าจะใช้งานอูโก้ชุกวูอีวูกับเอดูอาร์สเปียสยันเช่นเดิมนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของโครเอเชียในเกมที่ผ่านมาทีมชาติโครเอเชียของชลัตโกดาลิสมีการ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับเพื่อพักผู้เล่นซึ่งในเกมนี้คาดว่าพวกเขาจะกลับมาส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามอีกครั้งเพื่อหวังที่จะคว้าสามแต้มให้ได้นะครับแน่นอนว่ากัปตันทีมตัวเก่าอย่างลูก้าโมดริชยังจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแดนกลางนะครับคู่กับมาเซโลโบโซวิชเช่นเดิมส่วนในรายของมาติโอโควาซิชนะครับที่ได้พักเต็มๆในเกมที่ผ่านมาคาดว่าน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับขณะที่บูโน่แพทโควิดเพิ่งซัดไปสองประตูก็จะได้โอกาสยืนเป็นหัวหอกตัวเป้าอีกหนึ่งนัดนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับด้วยชื่อชั้นของนักเตะแน่นอนว่าทีมชาติโครเอเชียนั้นเหนือกว่าทุกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับอย่างไรก็ตามผลงานของทีมชาติอาร์เมเนียนั้นไม่ธรรมดาเพราะพวกเขาก็ไม่แพ้ใครมาเป็นเวลาทั้งสี่เกมแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันอาจจะดูเป็นงานที่ไม่ง่ายสำหรับผู้มาเยือนนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วคุณภาพนักเตะและประสบการณ์ของพวกเขาจะทำให้ทีมตามหมากรุกบุกมาเฉือนเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดและผล score ที่แอตจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับทีมชาติอาร์เมเนียเปิดบ้านพ่ายทีมชาติโครเอเชียด้วย score หนึ่งประตูต่อสองฟันธงครับผมและถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนึกถึงทีเด็ดฟุตบอลนึกถึง วันสเต็ปเทพ ดอท คอม นะครับ